ผู้หญิง 10 คนจะมีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ 1 คนอยู่แล้ว
มะเร็งปากมดลูกบ้างมะเร็งรังไข่บ้างหลายๆอย่างรวมๆกันเนี่ยตัดเหี้ยนเลยดีไหมตัดหมดเลย
ภาวะการตกไข่ผิดปกติแล้วเราทิ้งให้มันเรื้อรังนานๆเนี่ย จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมอหมอขอถามหน่อยนะครับ ใน EP นี้เนี่ยเป็น EP แรกเลยนะผมต้อง ขออนุญาตอธิบายชื่อรายการเรานิดนึงนะครับคือคำว่าหมอหมอเนี่ยหมายความว่าหมอคุยด้วยกัน หมอคุยกับหมอแล้วก็ถามกันนะครับเพื่อจะให้คนที่รับฟังเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมาจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆแล้วก็ถูกต้องแน่นอนนะครับอีกอันหนึ่งคือหมายความว่า คนไข้เนี่ยเรียกหมอหมอขอถามหน่อยนะครับเพื่อที่จะรับฟังคำถามนะครับจากทางบ้านนะจากคุณ แฟนๆทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะมาถามคุณหมอเฉพาะทาง ที่ชำนาญหลายๆท่านนะครับเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับผม ใน EP 1ก็เริ่มต้นด้วยเพื่อนผมเพื่อนรักนะครับเพื่อนสนิทผมเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอกษิติเที่ยงธรรมนะครับ เป็นหมอสูตินรีเวชนะครับ ก็เชี่ยวชาญด้านมะเร็งนรีเวช แต่ว่าจริงๆแล้วหมอสูตินรีเวชมันก็ดูสูตินรีเวชได้เกือบทุกเรื่องครับ ส่วนใหญ่จะดูเรื่องของพวกผ่าตัดซับซ้อนนะกับผ่าตัดผ่านกล้องครับ
คืออย่างที่ทราบนะผมเป็นหมอรักษาเรื่องอาการปวดนะ
ครับ
ผมเจอคนไข้ปวดมาเยอะมาก
ครับ
ผู้หญิงปวดเนี่ยเยอะมากๆเลยปวดแปลกๆเอ็กซเรย์ MRI ปกติเนี่ยจริงๆก็ส่งไปให้คุณหมอตอมเนี่ยดูมาเยอะละหมอกสิผม consult มาเยอะละ ก็มีคำถามมาเยอะมากเลยอันแรกผมจะถามว่า มันจริงไหมที่เขาบอกว่าไอ้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันเป็นงอกที่ไหนก็ได้มันแพร่ไปอยู่ตรงไหนของร่างกายก็ได้ทำให้ปวดเนี่ยจริงหรือเปล่า
จริงครับ เอาแบบง่ายเลยจริงเลย คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมันเอาตามชื่อก่อนเลยนะครับ ลูกพี่เมธี นะ <laughs> ครับ ลูกพี่ ก็คือ เยื่อบุโพรงมดลูกมันก็ควรจะอยู่ในโพรงมดลูกเนาะ
ใช่
แบบง่ายๆเลยคิดง่ายๆก็เยื่อบุโพรงมดลูกตามชื่อ
อ่า
เมื่อไหร่ที่มันอยู่ที่ไม่ใช่โพรงมดลูก มันก็ผิดที่หมด
อ่า
มันแปลได้หมดเลยครับ
อ่า
กล้ามเนื้อมดลูกเองก็ถือว่าผิดที่แล้ว
อ่า
อุ้งเชิงกรานก็ผิดที่
โอเค
ไปอยู่ที่รังไข่นะ สาวๆจะชอบได้ยินเนาะ ช็อกโกแลตซีสต์ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไปอยู่ที่รังไข่
อ่า อ่า
แต่มันไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะครับ เช่นที่อาจจะเจอไม่บ่อยแต่ว่าก็เจอกระบังลม
กระบังลม
ปอดมีนะครับ
มันวิ่งไปทางไหน
บางทีไปอยู่ที่ตับใช่ครับ พวกนี้คือทฤษฎีมันหลายทฤษฎีแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ พวกอุ้งเชิงกรานท่อนำไข่รังไข่มดลูก อันนี้เป็นบริเวณที่พบบ่อย แต่ถามว่าพบที่อื่นได้ไหมได้ครับ
อ่า
ก็อย่างที่เรียนอาจารย์ไปนะครับ ก็คือที่ปอดที่กระบังลมที่ผิวหนังก็มีนะอยู่ที่สะดือ
อ๋อ
เคยมีคนเนี่ยจริงๆเพิ่งไม่นานมานี้อาจารย์ประมาณสัปดาห์หนึ่งคนไข้มาบอกว่าเนี่ยเวลามีประจำเดือนนะมีเลือดออกตรงสะดือ เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อยู่ที่สะดือก็มี
ก็หมายความว่าถ้ามีประจำเดือนมาปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยก็จะมีเลือดออกเหมือนกันหมดทุกที่ในร่างกาย
ใช่ครับ
ถ้าไปที่ไหนก็ออกหมดทุกที่อืม
คือส่วนใหญ่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ถ้าเอาแบบว่าถ้าเขาจะมานะมาหาด้วยอาการส่วนใหญ่ปวด
อืม
ส่วนใหญ่ปวดอาจารย์ถ้าสมมุติว่าคนไข้มีอาการปวดที่สัมพันธ์กับรอบเดือน
อืม
นะปวดมากๆที่สัมพันธ์กับรอบเดือนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เริ่มแล้วหมายถึงว่าเริ่มดูโง่เฮงดู น่าจะได้เจอกันแล้ว
ปวดหัวเกี่ยวไหมปวดหัว
เออ
ไม่ค่อยนะ
คือเท่าคือมันมี case report อยู่เหมือนกันอาจารย์ที่อาจจะไปเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดที่สมองแต่ว่าพบน้อยมากๆอาจารย์เป็นแบบ case report เนาะ
อ่า
case report ก็คือโรคหายากเลย
โอเค เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาจะมีประจำเดือนเนี่ยบางทีปวดท้องปวดหลังปวดหัว
อ่า
ซึ่งในความเข้าใจเราเนี่ยก็น่าจะปวดจากฮอร์โม
อ่า
นผิดปกติอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับปวดหัวใช่อาจารย์
อืม ปวดหัว
ปวดหัวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นแบบคุณผู้หญิงที่มีอาการเหมือนคล้ายๆไมเกรนเนาะไมเกรนปวดหัว หงุดหงิดง่าย <laughs> อันนี้ผู้ชายคงมี experience ทุกคนอยู่แล้วหงุดหงิดง่ายวันแดงเดือดอ่ะพูดง่ายๆอันเนี้ย
อ่า อ่า
บางครั้งอาจจะเป็นอาการของเราเรียกว่า PMS นะเป็นอาการจากที่ฮอร์โมน
อ่า
เขาคือก่อนจะมีประจำเดือนเนี่ยตัวรังไข่มันจะสร้างฮอร์โมนน้อยลง
ครับ
พอฮอร์โมนตกเนี่ยคุณผู้หญิงบางคนก็จะมีอาการ ได้ปวดคือ PM หนึ่งใน PMS คืออาการปวดหัวได้ปวดหัวซึมเศร้าหงุดหงิด
โอเค ครับ
ครับ
ปวดหัวนี่คือเราปวดหัว
แล้ว
เราก็ปวดหัวด้วย
เขาปวดหัวมาก่อนแล้วก็ถ่ายเทความปวดหัวมาให้
โอเค
อาจจะให้พวกเรา
โอเค
ต้องดูแลต่อครับ
เราปวดหนักกว่าบางที <laughs> อ่ะ
<laughs>
ก็แสดงว่า บางทีเนี่ยถ้าอาการปวดแปลกๆไม่เจอสาเหตุอื่นๆเลยเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเกี่ยวกับทางนี้ได้ ถ้ายิ่งสัมพันธ์กับประจำเดือนเนี่ยก็ต้องไปปรึกษาหมอสูมากกว่าถ้าสัมพันธ์
ใช่ครับเป็นไปได้ ถ้าสัมพันธ์กับประจำเดือน
กับประจำเดือนแต่ถ้าปวดตลอดเดือนก็อาจจะไม่ใช่โดยส่วนใหญ่
ถ้าปวดตลอดเวลานี่ต้องถามว่าเป็นไปได้อยู่ไหมต้องบอกว่าเป็นไปได้อยู่ครับอาจารย์แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นอาการเริ่มแรกมักจะต้องสัมพันธ์กับประจำเดือนก่อน แต่ผมเคยพบว่าเคสบางเคสที่รุนแรงนะครับเช่นแบบมันกินเข้าไปในลำไส้กินเข้าไปในอุ้งเชิงกรานกินเข้าไปในเส้นประสาทค่อนข้างลึกเนี่ยบางคนจะเริ่มปวดไม่สัมพันธ์กับประจำเดือน
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
อาจจะแบบ ปวดตอนประจำเดือนมาด้วยแต่ว่าหลังประจำเดือนหมดไปหรือก่อนมีประจำเดือนก็ยังมี ทิ้งความปวดอยู่แบบนี้ก็ในรายที่เป็นเยอะๆก็ปวดได้ครับ
โอเคแสดงว่าคนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ย บางทีถ้าเกิดว่า ไปเกาะใกล้ๆสันหลังอ่ะบางทีไปเกาะใกล้สันหลังนี่ปวดหลังบางคนปวดหลังนะ
อืม อ่า ครับ
ซึ่งเจอบ่อยมากด้วย ผมว่ามันอวัยวะมันใกล้กันนะปวดหลังเจอบ่อยมากแต่ว่าไม่สัมพันธ์กับประจำเดือนเนี่ยบางทีก็ยังใช่อยู่ดี
ใช่ ใช่ครับ
บางทีก็ยังใช่อยู่ดีบางคน
ก็ยังเป็นไปได้ยังเป็นไปได้แต่
อืมอืมอืม
เล่าให้ฟังว่าจริงๆของผมกับอาจารย์มันก็เชื่อมโยงกันผมก็เจอบ่อยเนาะเราก็จะเจอคือคุณต้องบอกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่บางคนคุณผู้หญิงบางคนจะบรรยายว่าปวดหลัง
อ่า ใช่
เนาะเจอบ่อยๆบางทีเขาก็ปวดหลังก็จะกลายเป็นแบบกลายเป็นยำๆรวมกันบางทีเขามาหาผมผมไม่เจออะไรผมก็ส่งไปปรึกษา
ใช่ใช่ ใช่
อาจารย์ให้อาจารย์ดูเพราะบางคนสุดท้ายไม่ได้เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
เป็นหมอนรอง
เป็นหมอนรองกระดูกเป็นของอาจารย์
<laughs> เป็นหมอนรอง ใช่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 
เดินหลงมาที่ผมผมว่าไปผิดที่แล้วครับเชิญกลับที่เดิม
ใช่ เชิญกลับไปแผนกเดิมเลย ใช่โอเค
ก็มีได้มีได้
เพราะว่าพวกนี้มันก็ ไอ้ที่ร้ายที่สุดคือบางคนเป็นสองโรคนะคือบางคนเนี่ยคนไข้เนี่ยพอเจอเยอะเนี่ยรักษาโรคนึงเสร็จปุ๊บอาการหายไปครึ่งเดียวนะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เหลือครึ่งหนึ่งร้ายสุดคือเป็นสองโรคแล้วก็ปวดมาเรื้อรังแล้วก็
ใช่ครับ
บางทีเราไปฝังใจว่าเราเนี่ยเป็นแค่โรคเดียวแต่จริงๆเป็นสองโรคก็ต้องแก้ให้หมด
ครับ
นะครับจริงเอาจริงๆตอนที่ถามเนี่ยว่ามันไป เยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญที่ไหนก็ได้เนี่ย หวังว่าจะตอบว่าได้แค่รอบๆมดลูกนะ
ครับ
ไม่คิดว่ามันจะลามไปถึงสะดงสะดือปอดเปิดเลยคิดว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะคิดว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้น
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็อยู่ในแถวนั้นแหละแต่ว่าก็แต่ส่วนใหญ่มันมีได้เหมือนกันครับมันมีได้ที่มันไปที่อื่น
ส่วนใหญ่นะ ใช่ใช่ very rare very rare case
ใช่เจอยาก
แต่ไม่เป็นไรสาเหตุของอาการปวดเรื้อรังนะปวดเรื้อรังบริเวณท้องน้อยของผู้หญิงเนี่ยอะไรเจอเยอะที่สุด
ถ้าเรื้อรังนะ
เรื้อรังเลย
เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แบบที่อาจารย์ถามอันแรกเลย
อ๋อแล้ว โอเคแล้วถ้าเป็นพวก ซิสในรังไข่อะปวดเยอะไหม
อ่ะคืออันเนี้ยเป็นอันที่เป็นปัญหาบ่อยมากเลยเวลาเราสื่อสาร คือ รังไข่อะครับอาจารย์มันสามารถจะมีพยาธิสภาพเรียกว่าโรคแล้วกันเนาะภาษาชาวบ้านก็คือมีโรคได้หลายโรคคือคำว่าซีสเนี่ยมันแปลว่าแค่ถุงน้ำ
อืม อืม
แต่ประเด็นคือถุงน้ำมันมีหลายชนิด
อืม
ช็อกโกแลตซีส
อ่า
ก็ได้
โอเค
เป็นซีสที่เป็นชนิดเขาเรียกว่าน้ำใสๆ serous ก็ได้
อ่า
serous cystadenoma ก็ได้หรือแม้กระทั่ง
อ่า
คุณหมอบางท่านเนี่ยเรียก อาจารย์เคยจำได้ไหมตอนสมัยเรียนเด็กๆที่มันจะเป็นรังไข่ที่มีเส้นผม
อ่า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 จำได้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 
ที่มันน่ากลัวหน่อยอ่ะมี ข้างในมีผมมีฟัน
เดอร์มอย เดอร์มอยซิสอ่าฮะ
dermoid dermoid บางคนก็เรียกเป็นซีสเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ซีสทุกประเภทที่จะปวด
อ่า อ่า
มันเป็นแค่บางประเภทที่จะปวดโดยเฉพาะถ้าเราย้อนกลับมาปวดเมื่อกี้ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็คือช็อกโกแลตซีสนั่นเองครับอาจารย์
ปวดเยอะที่สุด
ส่วนใหญ่ช็อกโกแลตซีสจะปวดอยู่แล้ว
โอเค
แต่ว่าถามว่าซีสอย่างอื่นจะปวดได้ด้วยตัวของมันเองไหมคำตอบคือไม่โดยทั่วไปปกติถ้าเป็นถุงน้ำชนิดอื่นๆจะไม่ค่อยปวดอย่าง dermoid อย่างเงี้ยไม่ปวด
อ่า
ยกเว้นว่ามันมีภาวะแทรกซ้อนเช่นมันแตกหรือว่า
อ่าอ่า
มันบิดขั้ว จนขาดเลือดมันก็ปวดได้
โอเค โอเค แต่ซิสที่เป็นช็อกโกแลตเนี่ยไม่ค่อยใหญ่ไหม
เอออุ๊ย ไม่เสมอไปครับอาจารย์มีใหญ่ๆก็มี
ใหญ่ก็มี
อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งผ่าไป25 เซน
ช็อกโกแลตซีส
ช็อกโกแลตซีส25 เซน
มันเป็น blood clot เป็นริ่มเลือดเหรอหรือเป็นไง
คือข้างในมันก็จะเป็นคือจริงๆช็อกโกแลตซีสมันไม่ใช่ true cyst นะมันไม่ใช่ซีสจริงๆมันเป็นการที่เยื่อบุโพรงมดลูกที่อุ้งเชิงกรานมันกินเข้าไปในรังไข่แล้วรังไข่พยายามจะสร้าง
อ่าอ่า
ผังผืดมาหุ้มมัน
อ่า
ข้างในมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าสารอักเสบอะเป็นน้ำที่มีพวก เป็น ถ้าจะเรียกภาษาชาวบ้านก็คล้ายว่าเป็นเม็ดเลือดที่มันแตกๆอยู่ข้างในอ่ะมันก็จะสีดำๆจริงๆมันจะมีพวกเป็นไซโตไคน์ต่างๆที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรังครับ
อ่าอ่าอ่า โอเคโอเค โอเค แสดงว่าไอ้ซิสเนี่ยถ้าช็อกโกแลตซิสก็มีทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
มีทั้งใหญ่ทั้งเล็กใช่
แล้วถ้าเรียงลำดับสาเหตุของการเป็นซิสนะ most
อือฮึ
ซิสที่เจอบ่อยสุดคือ
ถ้าบอกว่าซีสที่เจอบ่อยที่สุด
อืม
อืม ถ้าเอาตามอุบัติการเอาแบบแต่มันไม่ค่อยคงที่นะอาจารย์ dermoid ก็เจอบ่อยต้องถามว่าในช่วงอายุไหน
อ่า โอเค
แต่ถ้าอาจารย์จะรวบว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเจอบ่อยไหมต้องตอบว่าผู้หญิง10คนจะมีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่1คนอยู่แล้ว
อ่า
แต่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ไม่จำเป็นจะต้องเจอซีสเสมอไปนะอาจารย์
โอเคโอเคเข้าใจละเข้าใจละก็แสดงว่าแต่ว่ามันก็ อาจจะเป็นซิส ในสมมุติว่ามีซิสอยู่ทุกคนเป็น100คนเนี่ย
อือฮึ
เออเป็นไอตัว เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยช็อกโกแลตซีสเนี่ยกี่คนได้ประมาณ
ช็อกโกแลตซีส อ่าฮะ อ๋อหมายถึงว่าอาการแสดงของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่มีสักกี่คน
ตัวเลขนี้ผมไม่ชัวร์แต่ว่าจากประสบการณ์แล้วกันเนาะ 70-80% จะมี
เออ ส่วนใหญ่เป็นช็อกโกแลตซีสถ้าเป็น
ส่วนใหญ่ถ้ามีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็น่าจะเห็นช็อกโกแลตซีสบ้าง
อ่าอ่าอ่า
แต่บางคนอาจจะไม่อาจจะเป็นรุนแรงเลยโดยที่ไม่มีช็อกโกแลตซีสก็ได้เหมือนกันแต่ไม่ได้เยอะมาก
อ่าอ่าอ่า โอเคส่วนใหญ่ก็สัมพันธ์กับประจำเดือน
ไม่เยอะมาก ใช่ครับปวดสัมพันธ์กับประจำเดือน
เนาะ อืมอืมแล้วบางพวกเนี้ยบางทีถ้ามันเป็นเยอะๆเนี่ยเห็นบางคนก็ตัดรังไข่เนาะตัดออกไปทั้งรังไข่เลย
อืม อืมอืม
มันจำเป็นต้องตัดไหม บางคน
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการรักษาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่ปวดๆอาจารย์การรักษาหลักๆจะเป็นการให้ยา
อืม
ไม่ใช่การผ่าตัดเพราะว่าโรคพวกนี้มันไม่สามารถจะหายขาดได้
อ่า
มันไม่สามารถจะหายขาดได้เพราะว่าต่อให้ผ่าหลายๆคนเนาะคุณผู้หญิงหลายๆคนที่เป็นช็อกโกแลตซีสเนี่ยก็ ชอบอยากผ่ากันเพราะเชื่อว่าผ่าแล้วมันจะได้หายแต่นี่ต้องบอกเลยเป็นความเข้าใจผิดอันใหญ่หลวงเลย
อ่าฮะ อ่า
เรียกว่าใหญ่หลวงเลยนะเพราะว่า
โอเค
ถ้าผ่าแล้วเนี่ยไม่มีการรักษาต่อมันจะกลับเป็นซ้ำ
โอเคนี่ความเข้าใจผิดระดับชาติเลยเนี่ยอันเนี้ย
ใช่ <laughs> บอกเลยผิดแล้วคือหลายคนมากที่ผมเขาเรียกว่าต้องมาผ่าตัดแก้ไขตามหลังอาจารย์เพราะว่าผ่ามาแล้วเราก็เข้าใจว่าหายแล้วก็ไม่ยอมไปรักษาต่อแล้วก็กลับมาปวดซ้ำต้องบอกเลยว่า
<laughs> อืม
ถ้าทำผ่าบ่อยๆเนี่ยผ่าข้างหลังมันจะยากขึ้น เสี่ยงขึ้นตามมาด้วยถ้าเราเจอกันที่เอกชนก็จะกลายเป็นแพงขึ้นด้วย
อืม
นะครับ
เพราะครั้งหลังๆมันจะมีพังผืดเกาะเยอะนะ
โอ้โห ครั้งหลังๆนี่ ขอถ้าเราเรียกได้ไรนัว <laughs> นัวไซเซยนะ
เละเทะ เออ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 
ท่อไตนะมาหมด
แต่ถ้าเราส่องกล้องเอาเนี่ย มันพังผืดน้อยกว่าไหม อาจารย์
ต้องบอกอย่างนี้ครับอาจารย์ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ครับการผ่าตัดที่เป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดคือการผ่าตัดผ่านกล้อง
อืม
เพราะว่าตัวโรคครับอาจารย์มันจะ คือตัวโรคเนี่ยมันจะเล็กๆมันเป็นผังผืดแล้วก็การผ่าตัดด้วยการเปิดหน้าท้องเนี่ยมันมีข้อจำกัดของมนุษย์คือเราก็มองเห็นได้เท่านั้นนะเนาะเครื่องมือมันก็ใหญ่เนาะเราไม่มันไม่ละเอียด
อืม มองไม่ออกมองไม่ออกใช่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  อ่าอ่าอ่า
นะครับมันไม่เหมือนการผ่าตัดผ่านกล้องที่มันละเอียดมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดผ่านกล้องถือเป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดในการผ่าตัดเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ถ้าทำได้
อืม อืม
นะครับ
โดยส่วนใหญ่ไม่ต้องตัดรังไข่ โดยส่วนใหญ่เนาะ
โดยทั่วไปเราพยายามถ้ามันต้องดูช่วงอายุครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่าช่วงอายุยังน้อยอยู่ยังต้องการมีลูกอยู่สมมติมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ25แล้วกันมาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แบบนี้จริงๆไม่ควรจะตัดอะไรเลยถ้าเข้าไปก็เข้าไปเลาะรอยโรค
อืม อ่า อ่าอ่า
นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเอาอายุสักเกือบเข้าสู่วัยทองก็49 50 ปีอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็บางคนก็อาจจะเลือกที่ตัดทิ้งไปเลยทั้งหมดก็จะได้จบปัญหาก็ได้
โอเค โอเคในเมื่อปัญหามันเยอะนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่มะเร็งมดลูกอะไรตัด ทีเดียวเลย
เพิ่มความคือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งรังไข่เล็กน้อย
อ่า
ต้องบอกว่าเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะเล็กน้อย
อืมอืมอืมแต่ว่าอวัยวะแถวๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นมะเร็งหลายๆคนนะอืมอืมอืมหลายๆคนก็จะมีอีกโรคหนึ่งที่เขาเจอกันบ่อยๆนะพวกมะเร็งปากมดลูกนะ
อยู่แล้วจะใช่ครับ มะเร็งปากมดลูก
ใช่ไหมอาจารย์ ใช่มะเร็งปากมดลูกบ้างมะเร็งรังไข่บ้างหลายๆอย่างรวมๆกันเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าอายุเยอะหน่อยเราตัดเฮี้ยนเลยดีไหมตัดหมดเลย
คือต้องบอกว่า
<laughs> เพราะมีคนถามเยอะนะจริงแล้วอ่ะอืมอืม
การ วัดแบบไหนๆก็จะเป็นมะเร็งก็
เออไม่ได้ใช้แล้วอ่ะเอออืม
เคลียร์ไปเลยดีไหม ต้องบอกว่า
ลูกก็ไม่ได้จะมี
ถ้ามองภาพใหญ่ถ้ามองภาพใหญ่ในเชิงแบบเอาสถิติเรื่องความคุ้มค่ามาจับเนี่ย ไม่คุ้มครับอาจารย์
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้เจอบ่อยขนาดนั้น
อืม
ผมขอไล่มัน3มะเร็งเนาะที่คนส่วนใหญ่จะกังวลนะมะเร็งปากมดลูก
อ่า
มะเร็งมดลูก
อ่า
มะเร็งรังไข่
อ่า
มะเร็งปากมดลูกเนี่ย ป้องกันได้
อืม
นะครับถ้าอาจารย์เคยได้ยินนะฉีด HPV วัคฉีด
อ่าอันนี้รอดแล้วอันนี้หายง่าย
HPV วัคซีนใช่ไหมครับ
อืมอืม
คัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยป้องกันการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้อันนี้ความเชี่ยวชาญช่องผมเลยคำถามที่เจอทุกวันนะครับ
อ่าอ่า
อายุ 25 ปีนะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็คุณควรจะเข้าสู่การคัดกรองมะเร็งปากมดลูกคุณก็ไม่เป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
ส่วนเรื่องมะเร็งมดลูกเนี่ยเจอไม่บ่อยมากและก็ส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นระยะแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้คำว่าเป็นเดี๋ยวค่อยมาจัดการก็ได้
อ่าโอเค
มะเร็งรังไข่เนี่ยอันนี้เป็นตัวที่ยากที่สุดแต่ว่าเนื่องจากว่าความที่มันพบไม่บ่อย มันเลยไม่ได้มีข้อแนะนำว่าจะต้องตัดไม่บ่อยเนี่ยไม่บ่อยขนาดว่าถ้าอาจารย์ลองนึกถึงผู้หญิงอายุ70เนาะก็เริ่มมีอายุเยอะแล้วจะมีแค่
อืม
1% เท่านั้นที่เป็นมะเร็งรังไข่ไม่ได้เยอะมาก
อ๋อ แสดงว่าน้อยนะก็ไม่ค่อยคุ้มค่าจะตัด
ไม่เยอะมากใช่ ไม่เยอะมาก
เก็บไว้ให้มันแบบมีฮอร์โมนนิดๆมีไหม
คือ
นิด
ถ้าเราจะตัดแต่ถ้าสมมุติจะตัดจริงๆเนี่ยอย่างยังไงเนี่ยก็อยากจะให้อายุพ้น
ๆอืม
50-55 ปีไปก่อนถ้าไม่มีข้อบ่งชี้นะแต่ว่าต้องบอกว่าrecommendation
อ่า
หรือคำแนะนำส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็ถ้าคุณไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรพิเศษเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องตัดก็ได้การตรวจร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยก็ใช้คำว่าก็ดีพอที่
อืม
จะทดแทนการตัดได้แล้วแต่มีข้อยกเว้นเหมือนกันนะอาจารย์
โอเค อืม
รู้ไหมว่ามะเร็งรังไข่เนี่ยมันจะมีถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้ในบางชนิด
อ่าโอเค
ว่าอาจารย์เคยได้ยิน BRCA
อืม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 
BRCA ยีน
อืมอืม
ในกลุ่มคนพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราตรวจพบว่าคุณมียีนกลายพันธุ์บางชนิดที่ทำให้เป็นมะเร็งรังไข่ง่ายขึ้นอันนี้จะเป็นข้อบ่งชี้ของการตัดรังไข่
อ๋อโอเค
ครับ
ก็ถ้ามีปัญหาง่ายๆก็ตัดไปก่อนเลยจบนะ
ใช่ครับถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าคุณมีความเสี่ยงคือเมื่อกี้ถ้าอาจารย์จำตัวเลขได้คือเมื่อกี้70ปี
อืมอืม
มี 1%
อืม
แต่ถ้าสมมุติมี BRCA ยีนเนี่ยมันอาจจะเพิ่มไปที่
อืม
20-30%
อ๋อที่70ปี
มันก็จะคือแบบเยอะขึ้นไปกว่าเดิมมากเลย
โอเคโอเค อืม
ครับผม
อันนี้ผมอยากรู้นะว่าสมมุติว่าผู้หญิงเนี่ย ตัดมดลูกไปแล้วเนี่ย
ครับ
เวลามีเพศสัมพันธ์นี่รู้สึกเหมือนเดิมไหมสำหรับผู้หญิง
โอ้ สุดยอดอาจารย์คำถามที่ยาก <laughs> แต่ก็มีคนถามเยอะ
อืม
คือเอาว่าเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนในเชิงงานวิจัยคือ
อืม
เราต้องเริ่มก่อนว่าเวลาเราจะเก็บข้อมูลอาจารย์
อืม
ไอ้อะไรที่มันวัดตวงไม่ได้นะอาจารย์ก็อยู่ในวงการแพทย์อาจารย์ก็จะรู้มันจะยากนิดนึง
อืม อืมอืม โอเค
อย่างพวกแบบความสุขของการใช้ชีวิตอันนี้มันยากแล้วมันจะเป็นความรู้สึกแล้วสุขนี่สุขขนาดไหน
อ่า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  อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะบอกว่าถามว่าใช่การตัดมดลูกแล้วส่วนใหญ่เวลาเราพูดตัดมดลูกเนี่ยมันจะรวมถึงตัดปากมดลูกไปด้วยนะอาจารย์
อืม อืมอืมอืม
จริงๆแล้วความสุขของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันต้องประกอบด้วยผู้หญิงผู้ชาย นะครับก็คือคู่นอนของเราด้วย
อืม
เรามีความสุขคู่นอนเรามีความสุขไหมเพราะว่า
อืม
คู่นอนการที่คู่นอนเรามีความสุขมันก็ทำให้เราอาจจะมีความสุขเพิ่มขึ้นด้วย
อืม
ผมจะสื่อว่าเวลาการตัดมดลูกแล้วปากมดลูกมันหายไปเนี่ยความผู้ชายบางคนก็
อืม
รายงานมาว่ารู้สึกว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไป
อ่า
แต่ก็ตามงานวิจัยเนี่ยก็จะมีทั้งงานวิจัยบางงานวิจัยบอกว่าไม่เกี่ยว
โอเค
ก็เท่าเดิมแต่มีบางงานวิจัยบอกว่าเปลี่ยนไปก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ยังเป็นแบบ
โอเค
controversial นะยัง
อืมอืม
เทาๆอยู่ ครับ
ก็บอกยากนะบอกยาก
บอกยากบอกยาก
บอกยากแต่เป็นเรื่องเซนซิทีฟคือ มันก็สำคัญนะชีวิตคู่ใช่ไหมบางทีเป็นเรื่องความรู้สึกพวกนี้ก็สำคัญการออกกำลังกายเนี่ยมีผลกับสุขภาพของ
ใช่ครับ
ฮอร์โมนนะครับหรือทางสูตินรีเวชไหม
ถามว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีผลดีอยู่แล้วจริงๆไม่ต้องผู้หญิง
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ได้นะผู้ชายก็เหมือนกันมันมีผลดีอยู่แล้วผมขอเกริ่นเรื่องของเอาเป็นว่า รวมๆเลยคือขอเชื่อมโยงไปในออกกำลังกายมันต้องเชื่อมโยงกับความอ้วนอยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
ต้องบอกว่าการที่ผู้หญิงมีน้ำหนักเกินหรือน้ำหนักอ้วนเนี่ยมีผลกระทบกับฮอร์โมนแน่นอน
อ่า โอเค
อาจารย์อาจจะเคยได้ยินพวกแบบภาวะการตกไข่ที่ผิดปกติ
อืม อืม
ที่แบบผู้หญิงก็จะชอบบ่นทำไมเลือดออกกระปิดกระปอยหรือบางคนนานๆทีประจำเดือนมาทีแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
อันเนี้ยสาเหตุส่วนหนึ่งนะไม่ได้ทั้งหมดนะอาจารย์ส่วนหนึ่งเป็นจากน้ำหนักเกิน
โอเค
ยิ่งถ้าคุณผู้หญิงเดินมาแล้วแบบดัชนีมวลกายแบบ30 35แบบเนี้ยอันนี้แบบ เขาเรียกว่า <laughs> หมอเดินมาปุ๊บวินิจฉัยมาตั้งแต่ประตูแล้ว
ชัดเจน อ่ามาสิวเคลอะมาเลย
รู้แล้วว่าหน้า ใช่ครับหรืออาจารย์อาจจะเคยได้ยินโรค
อืมอืมอืม
PCOS
อืมอืม
ที่จะมีผู้หญิงที่มีภาวะตกไข่ผิดปกติร่วมกับ มีลักษณะของฮอร์โมนเพศชายที่มันเกินล้นเกินอันนี้ความอ้วนก็อาจจะมีผล
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการถามว่าการออกกำลังกายมันสำคัญอยู่แล้วแล้วก็การที่ป้องกันให้เราไม่ได้มีน้ำหนักเกินมากจนเกินไปเนี่ยก็น่าจะป้องกันภาวะที่ทำให้ไข่ตกผิดปกติจาก
อืม
PCOS ได้หรือแม้กระทั่งคุณไม่เป็น
อืม
PCOS แต่น้ำหนักเกินก็ทำให้เกิดได้อีกอันหนึ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้อาจารย์
โอเค
คือ ภาวะการตกไข่ผิดปกติแล้วเราทิ้งให้มันเรื้อรังนานๆเนี่ย
อ่า
จะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นการที่เรา ไม่อ้วน มันก็จะป้องกันภาวะนี้ได้
อ่า
ส่วนคำถามเรื่องของว่าเราต้องออกกำลังกายแบบไหนครับอาจารย์ต้องบอกว่าจริงๆไม่ได้มีคือผู้หญิงผู้ชายมันไม่ได้มีการแนะนำอะไรที่มันแตกต่างกันเป็นพิเศษสำหรับ
อืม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 
องค์ความรู้ของผมนะส่วนใหญ่ก็เราแนะนำ cardio นะครับก็คือการออกกำลังกายเราก็อยากให้ได้สักประมาณ300นาทีต่อสัปดาห์
อ่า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 
นะครับ
300 นาที
อีกอย่างหนึ่งผู้หญิงนี่จะมีความเข้าใจผิดที่ผมอยากจะบอกนิดนึงคือเรื่องของ weight training
อ่า
ผู้หญิงเคยได้ยินไหม
เล่นเวทแล้วแขนใหญ่
ไม่เดี๋ยวกลัว
อ่า
ต้องบอกว่ากล้าม
เล่นแทบตาย
<laughs> ไม่ใช่ถั่วงอก <laughs> มันไม่ขึ้นง่ายขนาดนั้น
<laughs>
คือใช้คำว่าก็เล่นได้ตามสมควรอยู่แล้วปกติผู้หญิงเขาจะไม่ได้ยกได้หนักหนาจนกล้ามขึ้นเป็นมัดๆอยู่แล้วแล้วก็ด้วยฮอร์โมนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้หญิงไม่ต้องกลัวเราสามารถ
อ่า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  อ่า ใช่
ทำ cardio ได้เหมือนคนปกติ weight training ก็ทำได้บ้าง
อืมเราเล่นแทบตายกล้ามยังไม่ขึ้นเลย
นะการเสริมสร้าง
อืม
<laughs> ยกจนร้องไห้ยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> ยังไม่ขึ้นเลย <laughs> เล่นแทบตายเนี่ยอืมอืมอืมก็แต่มันมีอีกอันหนึ่งนะผมเห็นบางคนเนี่ย
นะครับ
ออกกำลังกายเยอะออกจนประจำเดือนไม่มามีข้อเสียไหมพวกเนี้ย
อ๋อเป็นคำถามที่ดีพบน้อยมากเพราะมันไม่ค่อยมีคนออกกำลังกายขนาดนั้น
มีเหมือนกัน อ่า ไม่ค่อยมีคน <laughs> อ่าอ่า
แต่ผมเพิ่งเจออาจารย์หนามดีมากผมเพิ่งเจอ
อืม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 
2-3 วันก่อนมี
อืม
น้องผู้หญิงมาอันนี้เป็นแบบกึ่งนักกีฬานิดนึงเขาออกวันละประมาณ2
อืม
ชั่วโมงครึ่ง
อืม
ทำให้ประจำเดือนไม่มาต้องบอกว่าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็นระยะยาวเกินไปเนี่ยอาจจะไม่มีผลเสีย
โอเค
ครับผมเพราะว่าเรารู้สาเหตุที่แน่นอน นะครับจากการที่เวลาออกกำลังกายหนักๆแล้วเนี่ยมันไม่ตัวรังไข่มันไม่ได้ทำงานอย่างสมบูรณ์
อืม อืม
นะทำให้ประจำเดือนอาจจะมาน้อยลงได้โดยพวกนี้จริงๆระยะยาวมันไม่ได้มีผลเสียรวมๆอะไร แต่อาจจะต้องมีการเช็คมวลกระดูกในระยะยาวด้วย
อ่า
ส่วนหนึ่งนะครับมีการเสริมแคลเซียมที่เหมาะสมแล้วก็ต้องดูด้วยว่าที่เขาออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายหนักๆ
อืม
แบบถูกต้องไหมคือบางทีแบบนึกอาจารย์นึกออกไหมไปหนักหักโหมอันนี้มีผลเสียอยู่แล้ว
โอเค หักโหม อืม จริงๆเวลาออกกำลังกายมากๆเนี่ยแล้วก็
นะครับ
ทานอาหารไม่เพียงพอนะครับสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยบางทีกระดูกผุมีคนนะผมเคยดูข่าวนะครับมีคนหนึงเนี่ยเป็นนักวิ่งวิ่งมาราธอนวิ่งวิ่งไปกระดูกหัก นะคือเราคิดว่าเราแข็งแรงนะเราวิ่งตลอดเลยเราขาดสารอาหารวิ่งไปกระดูกหักนี่เคยมีเหมือนกันนะครับแล้วก็ประจำเดือนก็ไม่มาอะไรประมาณเนี้ยก็ต้อง พอดีพอดีนะเวลาออกกำลังกายนะครับอืม
ครับไม่ใช่ไปวิ่งวิ่งทั้งวัน
ใช่ใช่ หักโหมเกินไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ครับ
บางทีเราแบบว่าปัจจุบันเนี่ยเรากลัวอ้วนกันนะบางคนกลัวอ้วน ไม่ค่อยได้ทานข้าวไม่ค่อยได้ทานอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นว่า ขาดสารอาหารนี่ก็เยอะกระดูกพรุนเร็วกว่าสมัยก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ อืม
จริงครับอาจารย์ใช่
ใช่ใช่
เน้นว่าออกกำลังกายแล้วก็ต้องมีสารอาหารที่ดีด้วยเนาะไม่ใช่ออกไปอดไปนะไม่
อ่า ต้องกินด้วย ออกไปอดไปบางทีมันก็ไม่ไหว
work ไม่ work ครับ
นะครับอืมอืม ก็สุดท้ายนะครับอาจารย์ต๋อมมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้หญิงที่ชอบรับชมเราอยู่บ้างไหมครับ
อืม ถ้าเป็นเรื่องปวดท้องประจำเดือนนะครับก็ต้องบอกว่าการปวดท้องประจำเดือนที่มันเยอะผิดปกติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับทุกคนคือถ้าสมมุติว่าคุณผู้หญิงรู้สึกว่าปวดจนมันมีผลกระทบกับชีวิตประจำวันทำงานลำบากเนาะไปเที่ยวก็ไม่มีความสุขแบบนี้บอกเลยเข้ามาตรวจเถอะครับเนาะบางคนทิ้งไว้แบบปวดจนแทบเป็นแทบตายแบบนี้นะครับมันทำลายคุณภาพชีวิตแล้วก็บอกว่าอยากจะบอกว่าภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยรักษาได้นะครับ
ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับปัญหาด้านสุขภาพนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆมาเข้ามาดูกันนะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเหมือนที่เราได้รับฟังไปนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสามารถฝากไว้คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะหาหมอผู้เชี่ยวชาญมาตอบคำถามเหล่านี้หรือว่าใครมีแพทย์ท่านไหนอยากให้ผมสัมภาษณ์นะครับแนะนำมาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะเชิญเขามาให้คำตอบให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม วันนี้ผมกับอาจารย์ต๋อมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ